รับพรพร้อมกันนะ นั่งสบายสบาย ขอให้บุญรักษา ให้สุขทั้งกายทั้งใจ ทุกโศกโรคภัยใดๆอย่าได้มารบกวนพวกเราได้เลย ด้วยอานิสงส์ที่เราได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธ ครบทั้งสี่ประการเป็นอย่างดีคือ 1ตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่อ้อนแต่ออกก็ตั้งใจศึกษาธรรม จากพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเรา ไปโรงเรียนก็ไปศึกษาต่อจากครู ทำให้รู้ดีชั่วบุญบาป มาตามลำดับลำดับ ศึกษาธรรมแล้วไม่ศึกษาเปล่า ได้นำธรรมนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเรา ถึงคราวทำมาหากินประกอบอาชีพ ก็เลือกประกอบอาชีพชนิดที่ไม่เอาเปรียบใคร ใช้เรี่ยวใช้แรงสติปัญญาของเรา ทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็สร้างบุญกุศลต่อเนื่องกันมาไม่ขาดสาย ทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เราศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมมาอย่างนี้ จึงได้รับความสุขความเจริญมาตามลำดับลำดับ เมื่อได้รับความสุขความเจริญแล้ว ก็ไม่ได้หวงความสุขความเจริญไว้ลำพังตัวเองลำพังครอบครัว ได้ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน เพื่อนบ้านทั้งหลาย ให้เข้าวัดปฏิบัติธรรมตามมาด้วย ใครเข้าวัดปฏิบัติธรรมตามมาก็ได้รับความสุขความเจริญเช่นเดียวกับเรา แล้วก็ทำให้ พระพุทธศาสนาเข้มแข็งยิ่งขึ้นอีกด้วย นี้จึงกลายเป็นการเผยแผ่ธรรมไปด้วยในตัว และคราวใดที่พระพุทธศาสนามีภัย เราก็ไม่นิ่งนอนใจ ลุกขึ้นมาป้องกันภัยให้พระศาสนาอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ ดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวนเช่นน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวพายุกระหน่ำ วัดวาอารามเสียหายพระเณรเดือดร้อน เราก็ช่วยกันซ่อมแซมวัดวาอารามแก้ไขให้มันพลิกฟื้นคืนดีขึ้นมา พระเณรก็อยู่สบาย ธรรมะก็เดินหน้าต่อไป ตัวเราก็มีที่ทำบุญทำทานของเราต่อไป นี่ก็เป็นการปกป้องธรรมะให้พ้นภัย จากความวิปริตแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ <coughs> คราใดโรคภัยไข้เจ็บระบาด เราดูแลรักษาสุขภาพและชีวิตของเราอย่างไง เราก็ดูแลสุขภาพพระเณรอย่างนั้นเช่นเดียวกัน นี้ก็เป็นการปกป้องธรรม จากโรคภัยไข้เจ็บของพวกเรา และคราใดคนภัยคนพาลรุกรานวัดรังแกวัด เราไม่ทิ้งวัด มาช่วยกันปกป้องวัดด้วยการมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน มาสวดมนต์ภาวนาร่วมกัน เพราะความเอาจริงของเราอย่างนี้ คนภัยคนพาลก็ต้องถอนกำลังออกไป นี้ก็เป็นการปกป้องธรรมของเราอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง เราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธครบทั้งสี่ประการนี้ 1 ศึกษาธรรม 2 ปฏิบัติธรรม 3 เผยแผ่ธรรม 4 ปกป้องธรรมอย่างนี้มาตลอดชีวิต สมกับเป็นชาวพุทธพันธุ์แท้ ลูกพระพุทธเจ้าตัวจริง หลวงพ่อขอใช้สิทธิ ความเป็นชาวพุทธพันธุ์แท้ ลูกพระพุทธเจ้าตัวจริงของพวกเรานี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน ขอใช้สิทธิตรงนี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของปู่ย่าตาทวดของเรา ของบูรพาจารย์ทั้งหลายของเรา ที่ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนานมาจนกระทั่งมาถึงพวกเราในยุคนี้ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ แล้วก็ปู่ย่าตาทวดของเราเป็นต้น ขอใช้สิทธิตรงนี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ที่เคียงบ่าเคียงไหลสร้างกันมาตั้งแต่ชาติแรกเกิดเป็นมนุษย์ จนกระทั่งมาถึงชาตินี้ มาถึงวันนี้ และที่จะสร้างให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายหน้า ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน บังเกิดเป็นดวงบุญดวงใหญ่สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มฉ่ำเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ดวงบุญดวงนี้ จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราแต่ละท่าน แล้วก็ติดตามคุ้มครองป้องกัน ตัวของเราด้วย ลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวารชนของเราด้วย ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่ามาแผ่วผ่านได้เลย ให้อายุก็มั่น ขวัญก็ยืน จะได้อยู่สร้างบุญบารมีต่อไปได้นานแสนนาน <coughs> ให้บุญดวงนี้ ติดตามคุ้มครองป้องกัน แม้ธุรกิจการงานอาชีพของเราด้วย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด จะได้มีกำลังทนุบำรุงพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้อยู่คู่โลก เอาไว้ดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานแสนนาน ให้บุญดวงนี้ ตามกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจ ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะที่ทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เลือกคิดเลือกพูดเลือกทำแต่ไอ้ที่บริสุทธิ์ก็ได้ง่าย สามารถทำใจหยุดใจนิ่งในกลางกายก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายและแตกฉานวิชาธรรมกาย ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบใดยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารในวัฏสงสารนี้ ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์ ลงมาสร้างบารมียุคไหนๆในภายภาคหน้า ให้บุญนี้พาเราไป ไปเป็นลูกหลานใกล้ชิดลูกศิษย์สนิทสนมให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้เราบริสุทธิ์กายวาจาใจตามท่าน แตกฉานวิชาธรรมกายวิชาปราบมารตามท่านเหมือนอย่างกับเป็นเงาตามตัวท่านไปทุกย่างก้าว เมื่อถึงวันเกิดแต่ละชาติในภายหน้า ให้บุญดวงนี้พาไป ไปเกิดในครอบครัวธรรมกายครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญ เกิดแล้ว ให้ระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัยเช่นเดียวพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ระลึกให้เห็นการสร้างบุญบารมีแต่ละชาติละชาติ แต่ละครั้งแต่ละหนในชาตินั้นๆที่ผ่านมาชัดเจน จะได้ไปพัฒนาการสร้างบารมีให้ก้าวกระโดดต่อไป จะได้มีอานุภาพปราบกิเลสปราบมารสมใจนึก พร้อมกับการเกิดการระลึกชาติได้ ให้บุญดวงนี้นี่แหละไปตามมหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จะพร่อง บังเกิดกับเราโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติ ให้มากพอ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติหมู่ผู้มีศีล หมู่พระสงฆ์องค์เณร ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดทั้งประเทศตลอดทั้งโลกธาตุที่เราไปเกิด ก็เลี้ยงได้สมใจนึกไม่ขาดตกบกพร่อง มาพร้อมๆกันร้อยเลี้ยงได้ทั้งร้อย มาพร้อมๆกันทั้งล้านเลี้ยงได้ทั้งล้านไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่าน เทอญ